สวัสดีจ้า Hello 大家好 Hello everybody <coughs> สำบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับแม่ใหญ่ทองม้วนคือเก่าเด้อจ้า 今日又係再見到金婆婆啊吓，今日有冇出嚟啊？今日唔記得咗啦。 <laughs> 而家越嚟越唔記得嘢啊！大家年紀大啊，係咁噶啦，啊，好悶啊！唉，มันก็จะเบื่อเซ็ง วันนี้เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเด้อจ้าพี่น้อง วันนี้เบื่อเซ็งจ้า ไม่รู้คนที่ว่าอายุยืนๆ อายุสัก 80 90 100 ปีนะ อยู่ได้ยังไงนะพี่น้องเนาะ ข้อยก็งึดหลาย <laughs> 我話有啲人幾十歲啲人啊，點過啊？你話咁悶啊？啊，日子咁悶，你話日子好悶噶，每一日都冇悶噶啊！你唔能夠啊，每一日都係開開心心嘅啊！你始終都會啊悶嘅啊！你會悶啊嘛，係嘛？有啲人啊，嘆得滯又悶嘅，冇嘢做又悶嘅，有嘢做又悶嘅啊！咁樣嘅啊！你唔能夠啊，成日都傷心啊，唔開心啊，或者你唔能夠啊，每一日都係開開心啊，係嘛？咁樣啊，咁啊個日子係咁過噶啦，ก็จะผ่านไปทุกวันทุกวันนะคะ ในแต่ละวันแต่ละวันนะคะ เวลาก็จะผ่านไปก็มันก็จะเบื่อมั่ง มันก็จะมีแบบ บางทีก็มีแบบไม่สบายใจมั่ง บางทีก็สุข บางทีเอาพูดง่ายๆ บางทีก็ทุกข์ บางทีก็สบาย อะไรอย่างนี้น่ะ ก็วันเวลามันก็ผ่านไปอะเนาะ ตามกาลเวลานั่นแหละ พูดถึงอะนะ พูดถึงอะ คนแก่ๆ ที่ก็อายุ 80 90 100 ปีน่ะ เขาอยู่ได้ยังไง แล้วเขาไม่เบื่อหรือไง <laughs> เธอว่าเขาเบื่อไหมล่ะ คนแก่ๆ นะเบื่อไหมน่ะ เบื่อนะ ขนาดเนี้ย อายุป่านนี้แล้วยังมีความรู้สึกเบื่อเลย 我咁嘅年紀我啊覺得悶咯，你話啦，有啲啊幾十歲啲人，你話更加悶啦，係嘛？ <laughs> 啲日子都好難過啊，有時啊，有陣時啊會諗咁樣諗㗎。บางทีเราก็นึกว่า โอ้ย ในแต่ละวันกว่ามันจะผ่านไปเนาะ กว่ามันจะผ่านไปได้นะ พูดถึงอะนะ กว่ามันจะผ่านไปแต่ละวัน แต่ละวันเนี่ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้ย อย่างนี้แหละ การเป็นอยู่ของคนก็อย่างนี้แหละจ้ะ มันยังกินได้ มันยังหายใจได้ก็อย่างนี้แหละ 仲有個人又瞓得啊，食得啊，咁樣啊，又仲有得唞氣㗎，係咁過㗎啦，係咪先？係咁㗎啦，啊，老人家千祈唔好睇唔開啊，唔好覺得好悶，好自己好冇用咁樣，冇乜嘢做咁樣，千祈唔好咁諗啊！啊，啲老友，千祈唔好咁諗啊，自己好冇用啊，自己啊年紀大啊咁樣啊，啊，諗住啊好悶啊，乜乜乜乜啊，冇嘢做咁樣，千祈唔好諗啊！至緊要乜嘢咧？至緊要係食啊！生存因為食啊嘛，啊，你食先生存落去啊嘛，係咪先？ก็คนเราจะอยู่ได้ก็ต้องกินนะจ๊ะพี่น้อง วันนี้ก็มากินคือเก่าแล้ว 好似我而家我啊食啦， <laughs> 我想生存落去，我啊食啦，啊，悶就悶啲嘅，係嘛？เบื่อมันก็จะมีบางเวลาที่ว่าเราเบื่อ เราเซ็งอะไรอย่างเงี้ยนะพี่น้องนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรทำนะ มีงานบ้านทำนะ มีกับข้าวทำ ในแต่ละวันทำกับข้าวหลายมื้อนะ มันก็พักมั่งทำมั่ง ก็มันก็ไม่ใช่ว่าจะหยุดได้สักครึ่งค่อนวันอะไรอย่างนี้หรอก ทำงานบ้านนะนะ ก็เหมือนที่ว่าทำคลิปเนี่ย ก็ทำมาหลายคลิปนะ ทำขนมมั่ง ทำของกินมั่ง ทำอะไร ทำงานบ้านมั่ง อะไรสารพัดนะนะ คือว่าว่างหรือเปล่า มันว่างเป็นบางทีแค่นั้นเอง มันไม่ได้ว่างจัดหรอก มันว่างเป็นบางทีจ้า ก็บางทีมันก็คิดว่าเบื่อมั่ง เซ็งมั่ง ก็แล้วแต่ แล้วบางทีมันเป็นตามอารมณ์นะพี่น้องนะ 有時都會悶悶地㗎，有時係咁㗎，啊！你啊做嘢你都會悶啦，啲人返工都會悶啦，係嘛？日日日日都做每一樣嘢，做一樣嘢，梗係會悶㗎啦，係嘛？啊，好似我咁啊，日日都做家務啊，煮餸我都悶㗎，係啊，做人就咁㗎啦，悶悶地㗎啦。悶悶地又搵嘢食啊！大家，你啊唔開心或者乜嘢，你食下刺激嘢啦啊！你想刺激啲啊，食酸辣啦！你想覺得啊，你唔鍾意食酸辣，你啊食下甜嘢啦，食落去會個人會開心啲啊！ถ้าใครแบบว่าเบื่อเบื่อเซ็งๆ ก็หาอะไรเปรี้ยวๆ เผ็ดๆ กินนะคะ บางคนก็กินเปรี้ยวกินเผ็ดไม่ได้ ไปหาของหวานกินจ้า วันนี้แม่ใหญ่ทองม้วนนะคะ มีอาหารเยอะแยะเลยค่ะ ลงไปซื้อนะคะ อันนี้ก็คือ ขนมที่ทำไว้นะจ๊ะ ที่ถ่ายคลิปให้ดูแล้วนะ ขนมเนี่ยสำหรับคนจีนส่วนมากเขาจะไปไหว้เจ้ากันจ้ะ ก็ทำกิน เขาจะไหว้เจ้าหรือไหว้เชงเม้งเนี่ย ก็เอามาทำเนี่ย เอาทำมาลงคลิปให้ดูแล้วนะ วิธีการทำ ทำง่ายๆ แล้วอร่อยด้วยนะเนี่ย สามารถทำขายก็ได้ ทำกินเล่นก็ได้ ทำไหว้เจ้าก็ได้ ไหว้เจ้าไหว้อะไรก็แล้วแต่นะ ทำได้นะ 你可以呢個咧，我整嗰啲糕嘅啊，你可以而家清明節啦，可以要嚟整啊拜山嘅，嗰啲甜品可以平時可以想食就整嚟食啦，可以要嚟拜山或者拜神都可以㗎啊。我咗拍咗片俾大家睇㗎啦，好簡單嘅啊做法。 <coughs> 而家又嚟食嘢， <laughs> 個人今日好悶啊，唔知點解啊，特別悶嘅大家，唔係話冇嘢做㗎，係有嘢做㗎啊！但係我又悶，我又整餸啦，我又整甜品啦，但係我覺得仲悶嘅啊，更加悶啦，所以我就覺得，唉，唔知做乜嘢好，咪嗱嗱聲落去買嘢嚟食啦，咁樣啦。而家同啲觀眾啊傾下偈咁樣啦，啊，令到個人咧冇個有啲嘢下做下啦，咁啦，係嘛？如果我唔拍片都唔知做乜嘢好啦，更加悶啦，大家。ในแต่ละวันก็เบื่อนะคะ ว่ากว่ามันจะผ่านไปนะคะ ไม่ใช่ว่าว่างจัดหรืออะไรนี่นะ ก็ไม่ว่างนะ เพราะว่าทำงานบ้าน ทำขนมมั่ง ทำกับข้าวมั่ง มันก็มีว่างเป็นบางทีอะนะ พูดถึงอะนะ บางทีเราก็เบื่อ ทีนี้เราก็ เนี่ย ทำคลิปเนี่ยมันก็ช่วยได้นะ ที่เราทำคลิปถ่ายคลิปลงคลิปเนี่ย มันช่วยได้ทำให้เราไม่เบื่อไม่เซ็งจ้ะพี่น้อง ในการทำคลิปนะ ในแต่ละวัน แต่ละวัน แล้วแต่เราจะทำกี่คลิปกี่คลิปก็แล้วไปอะ ใครจะมีคนดูก็ดู ไม่ดูก็แล้วไปละพี่น้องเอ้ย ก็อย่างว่าตอนนี้ชื่อเต็มนะ ชื่อกับนามสกุลตอนนี้นะ ชื่อว่าแม่ใหญ่ทองม้วน นางทองม้วน นามสกุลสามสลึงจ้า เนี่ยบอกชื่อเต็มเลยนะ ชื่อว่านางทองม้วน นามสกุลสามสลึงจ้า <laughs> อันนี้ก็จะกินขนมจีบนะคะ เดี๋ยวจะกิน โอ้ย ของกินไม่อดไม่อยาก ของกินบ่อึดบ่อยากพี่น้องเอ้ย ของกินเยอะแยะไปหมดเลย มีขนมจีบแล้วก็มีอันนี้อย่างเนาะ อันนี้อะไรเนาะ ปอเปี๊ยะ โอ้ยเนาะ ที่ฮ่องกงก็มีปอเปี๊ยะนะจ๊ะ ไม่ใช่จะมีเฉพาะเมืองไทย ที่นี่ก็มีปอเปี๊ยะจ้ะ ส่วนมากเราจะเป็นปอเปี๊ยะเจ กินนี้ก่อน มันก็มีขนมจีบ มีลูกชิ้นกะหรี่ มีลูกชิ้นกะหรี่มานะคะ ที่นี่ก็มีลูกชิ้นกะหรี่นะคะ ลูกชิ้นกะหรี่ที่นี่อร่อยจ้ะ หากินที่ไหนไม่ได้นะ ที่ฮ่องกงมีเฉพาะที่ฮ่องกงนะ ลูกชิ้นกะหรี่จ้ะ ลูกชิ้นซอสกะหรี่นะ อร่อย มันออกเผ็ดหน่อยๆ นะ ทีนี้ก็จะมา วันนี้จะค่อยๆ กินนะ เพราะว่าเบื่อนะ จะได้คุยนานๆ นะพี่น้องนะ มันเบื่อมันเซ็งไม่ใช่อะไรหรอก ไม่ใช่อะไรหรอก รอหวยออก <laughs> ถ้ามีหวยนะ ใกล้ๆ วันหวยออกนะ โอ้ย มันตื่นเต้นนะ มันอยากจะฝันนะ <laughs> เวลาใกล้ๆ หวยออกเนี่ย โอ้ย ฉันอยากจะฝันนู่นฝันนี่ ฝันดีๆ เหลือเกินนะ จะได้ไปตีเป็นเลขเป็นอะไรเนาะ จะได้ไปซื้อเนาะ มันทำอะไรที่มันใกล้จะหวยออกนะ มันตื่นเต้นพี่น้องนะ พรุ่งนี้หวยฮ่องกงออกนะ วันนี้ฉันเบื่อนะ เพราะว่าเมื่อคืนฉันไม่ฝัน <laughs> 我覺得悶悶地，因為琴晚我冇發夢啊，我發唔到夢啊，琴晚。所以搞到我悶啊，因為聽日有六合彩啊，琴晚又冇發夢啦，今晚唔知有冇發夢啦。發夢去做乜嘢咧？發夢要嚟咩啊？要嚟諗啲號碼，發動物啊，有啲動物咧，有幾多號咁樣噶，啊，唔同噶，發啲生果，生果幾多號咁樣噶，啊，發車啊，車幾多號咁樣噶，啊，車啊，四個轆多數都係4號噶啦，係嘛？ <laughs> 咁樣噶，我靠啲發夢先買六合彩嘅。今日就慢慢食啦吓，好悶啊大家。มันก็จะเบื่อเซ็งๆ หน่อยนะพี่น้องนะ ไส้เจอันเนี้ย ส่วนมากแล้วที่ฮ่องกงเขาจะทำไส้เจจ้ะ ปอเปี๊ยะนะ มันไม่มีไส้วุ้นเส้นน่ะ ไส้วุ้นเส้นมันหากินยากจ้ะพี่น้อง นอกจากจะทำกินเอง กินคนเดียวทำแล้วมันเสียเวลา บางทีเราทำคลิปนะ เราทำปอเปี๊ยะเนี่ย บางทีนะ เราทำแล้วทีนี้ เราถ่ายลงคลิปแล้วทีนี้เราต้องมากินน่ะ เพราะความเสียดายกินหมด ทีนี้เราก็มาอ้วนจ้ะพี่น้อง เป็นเพราะว่าเราทำคลิปอะนะ อย่างขนมเนี่ยเราทำแล้ว มันไม่ใช่ไม่อร่อยนะ มันอร่อยนะ แต่ว่าเขากินกันจนเบื่อแล้ว อย่างเค้ก อย่างขนมปังเนี่ยเขาไม่เอาแล้ว เขาไม่กินกันแล้ว จะทำจะถ่ายลงคลิปเนี่ย ทำแล้วทีนี้มันเยอะแยะอะ ทำทีแล้วมันก็เยอะแยะใช่ไหมล่ะ ทีนี้ไม่มีใครกินนะ กินคนเดียวกินไม่หวาดไม่ไหวจ้ะพี่น้อง แล้วทีนี้เราต้องกินให้หมดนะ อย่างขนมปังเราทำ 2 วันได้ต้องกินให้หมดแล้วใช่ไหมล่ะ อย่างเค้กเนี่ยอย่างมากเอาไว้สัก 2 วันน่ะ เค้กอะนะ ก็ทำได้หลายอย่างอะนะ กับข้าว กับข้าวมั่ง ขนมมั่ง เค้กมั่ง ขนมปังมั่ง ก็แล้วแต่ <coughs> เป็นคนชอบทำ แต่ที่บ้านเขากินกันจนเบื่อแล้ว 我樣樣都識整啲嘅，但係咧屋企人啊冇乜點食嘅。你話佢食到厭晒啦，樣樣都俾佢食到，你想食邊樣都有啦，啊！我屋企好似餐廳咁樣㗎，啊！ <laughs> 食乜都有啊，大家。煮過晒啦，都唔知食乜嘢好啦。不停咁諗嗰啲新方法啊、新餸啊、新嘅方法嚟煮咁樣嘅。有時我諗到咧，我又拍片；如果覺得好食啊，整咗好食，我又拍片俾大家睇，係咪？好食先俾你睇啊，唔好食我就唔播俾人睇噶啦，係咪啊？唉，我今日就慢慢食噶啦吓，唔好趕我走啊！อย่าไล่นะวันนี้นะ ห้ามไล่นะ จะบอกให้ วันนี้ยิ่งเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอยู่ด้วย ว่าชงกาแฟมากิน จะกินกาแฟเนี่ย ชงกาแฟมาแก้วหนึ่ง 呢個咖啡㗎，飲咖啡大杯。โอ้ย เบื่อก็จะทำไงได้ล่ะพี่น้อง มันก็ต้องอยู่อะเนาะ พูดถึงอะเนาะ มันก็เบื่อหมด มันก็เบื่อเป็นทุกคนนะ ไม่ใช่ว่าเบื่อเป็นคนเดียว 咩人都識得悶㗎啦，係咪先？唔係淨係你識悶啊，人哋都識悶㗎。人哋返工，人哋做嘢都悶㗎。你冇嘢做喺屋企冇嘢做，你都悶㗎，一樣啊！啊，啲日子啊，係咁樣過㗎啦，係嘛？係咁㗎啦。唉。
食魚蛋，咖喱魚蛋啊！甜魚蛋我就唔食啦，我中意食咖喱魚蛋。 มากินลูกชิ้นจ้ะพี่น้อง วันนี้จะค่อยๆ กินนะ เบื่อๆ เซ็งๆ ก็อย่างว่า กินเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปอาบน้ำขัดกระดูกจ้า 食完我就沖涼噶啦，我早啲沖涼。我個人咧中意花啊，嗰啲乜嘢嘅，中意花，中意嗰盆嘢。如果屋企有嗰啲咧，我就會開心啲啊，個人。對於嗰盆嘢啊，嗰盆花啊，花花草草啊，個人會開心啲嘅。好似買嗰啲花翻嚟啊，買花翻嚟啊養咁樣，啊每日都見到啊，等佢開花啊咁樣啊，每日都等等等，啊有啲嘢做下咁樣啊，俾你緊張刺激下咁樣啊，我中意咁樣嘅， <laughs> 我個人中意種花。我個花謝咗啊，我要買新噶啦。如果冇啲花我就唔開心噶啦。ซื้อกล้วยไม้มาตั้งแต่ปีใหม่ มันเริ่มมันนั่นน่ะ มันร่วงหมดแล้ว แต่วันนี้ก็จะไปซื้อ จะไปหาซื้อดอกไม้มานะ พอดีมันไม่มีจ้า พยายามหาอะไรที่มันมีชีวิตชีวาหน่อยอะ หาดอกไม้ เราซื้อมาเราก็ดูว่าทุกวันทุกวันเรารดน้ำให้มัน เรามาดูว่าเมื่อไหร่มันจะออกดอกนี่นะ มันมีอะไรให้ทำแล้วมันมีอะไรที่ทำให้เราตื่นเต้นนะพี่น้อง มันจะได้ไม่เบื่อนะ แต่คนแก่อยู่บ้านนอกนะ หาปลูกผักมั่ง ปลูกดอกบงดอกไม้ รดน้ำดอกไม้มั่ง รดน้ำผักมั่ง ไม่หาอะไรทำมันจะได้ไม่เบื่อจ้า พูดถึงอะนะ คนแก่ คนเฒ่าคนแก่นะ มีที่มีทางก็อย่านั่นอยู่เฉยๆ หาอะไรทำมันจะได้ไม่เบื่อ มันจะได้ไม่สังกะตาย พูดถึงอะนะ พูดถึงคนแก่บ้านเราอะ ส่วนมากแล้วแก่แล้วอะ ไม่ค่อยอยากจะทำอะไรเท่าไหร่หรอก <laughs> จริงๆ เนี่ยอย่างแม่ค่อย ไม่ทำอะไรหรอก นั่งกินนอนกิน <laughs> นั่งกินนอนกินน่ะมีเงินใช้ เก็บค่าเช่าที่ได้ แม่ก้อยสบายจะตาย แม่ก้อย นั่งกินนอนกิน <laughs> ไม่ลำบากอะ ก็ดีนะ มาสบายตอนแก่นะ พูดถึงอะนะ บางคนพอแก่แล้วก็ยังลำบากอยู่เนาะ พี่น้องเนาะ คนแก่บางคนนะ แก่มากแล้วยังทำมาหากินหาเลี้ยงตัวเองนะ บางคนนะ ไม่มีลูกไม่มีหลานเลี้ยงเนาะ พูดถึงอะนะ อย่างแม่ฉันเนี่ย ฉันเลี้ยงจ้ะ แม่ฉันเนี่ยไม่ต้องทำงาน แม่ฉันไม่ต้องทำงาน ฉันก็ส่งเสียให้แม่ฉันกิน แม่ฉันเก็บค่าเช่าที่กิน แม่ฉันได้อะไร ได้บัตรคนจนนะ ได้บัตรคนจนกิน ได้คนพิการกิน ได้สูงอายุกินนะ ได้เก็บค่าเช่า ค่าเช่าที่ก็กิน ลูกก็ให้มั่งอ่ะ ฉันก็ส่งเสียให้แม่ฉันมั่ง ใช่ไหมล่ะ แม่ฉันไม่ต้องลำบาก ไม่ต้องอะไร แม่ฉันก็สบายแล้วจ้ะ นั่งกินนอนกินเด้อล่ะ <laughs> ดีแล้วล่ะ สบายตอนแก่นะ อย่าให้ลำบากตอนแก่เลย แลน่าสงสารไม่ใช่แหละ คนแก่มันลำบากตอนแก่นั้นน่ะ แลน่าสงสารจ้ะ แต่ว่าอยู่บ้านนะ มีที่มีทาง ปลูกผัก ปลูกดอกไม้ เอาไว้กิน เฉพาะเอาไว้กินน่ะ ใช่ไหมล่ะ แบบมีอะไรทำมันจะได้ไม่เบื่อเนาะพี่น้องเนาะ ไม่งั้นมันสังกะตายจ้ะพี่น้อง กว่าเวลามันจะผ่านไปแต่ละวันแต่ละวันนี่นะ คนทำงานก็เบื่อ คนที่ไม่ทำงานก็เบื่อ มันเหมือนกันนั่นแหละนะ ทางที่ดีอะ หาอะไรกินที่มันอร่อยอร่อยจ้ะพี่น้อง นะ มันเหมือนว่าชีวิตมีประโยชน์เยอะเลยอะ ใช่ไหม <laughs> จะอยู่เพื่อกินนะ อยู่เพื่อกิน กินให้มันอร่อยจ้ะพี่น้อง ใช่ไหมล่ะ เราอยู่เนี่ยเราต้องกินให้มันอร่อย กินไม่อร่อยไม่มีรสมีชาติ เราจะอยู่ได้ยังไง ใช่ไหมล่ะ จั่งซั้นอยู่บ่ได้ดอก เวลากินก็กินให้มันแซ่บๆ กินให้มันแซ่บ กินให้มันนัว กินแล้วมันมีแฮง มันจะได้มีความรู้สึกว่า เออ ชีวิตมีชีวิตชีวา มีกระจิตกระใจที่ว่าจะอยู่ต่อไป จะอยู่ไปเรื่อยๆ อยู่อายุยืนๆ ไปเรื่อยๆ นะ อยู่ไปถึง 100 ปีนะ ขอให้กินแซ่บแค่นั้นพอ อยู่ได้อยู่หรอก อายุยืนๆ น่ะ <laughs> มาทีนี้มากินหูฉลามกันจ้า วันนี้กินหูฉลามนะ จะบอกให้นะ เออ วันนี้แม่ใหญ่ทองม้วนกินของแพง วันนี้กินหูฉลาม วันนี้ไปซื้อหูฉลามมากิน เนี่ย หูฉลาม เฮ้ย อย่าว่าไปนะ วันนี้ได้กินหูฉลามนะ วันนี้นะ ในวันนี้ได้กินของแพงนะ จะบอกให้ มันยังร้อนอยู่เลยเนี่ย โอ้ย ซดเอา ไม่ต้องตักละ ซดเอาเนาะ ซดเอาจังซี่ กินให้อร่อย กินให้อิ่ม นอนหลับฝันดี นอนหลับฝันดีๆ จะได้ตีเป็นหวย เออ ถูกหวยซะหน่อยหนึ่งแน่ พอได้มีชีวิตชีวา พอมีแฮงแน่ ให้ถืกแน่ จักหน่อยหนึ่งแน่ ถูกซะหน่อยนะ จะได้ส่วนหนึ่งก็เอาไปทำบุญ ส่วนหนึ่งก็เอาไปให้ญาติพี่น้อง อีกส่วนหนึ่งก็ให้ตัวเอง ใช่ไหมล่ะ เก็บให้ตัวเอง ให้ตัวเองหมายถึงว่าให้ลูกให้เต้านี่ด้วยนะ พูดถึงอะนะ มีก็จะให้อยู่หรอก ไม่มีจะเอาที่ไหนมาให้เนาะ ญาติพี่น้องก็ได้เนาะ โอ้ย วันนี้กินอร่อยแท้ ถึงจะเบื่อเบื่อเซ็งๆ ก็กินอร่อยจ้ะพี่น้อง พอแล้ว กินแค่นี้ มันก็อร่อยอยู่หรอก มา จะกินขนมชิ้นหนึ่งสิ ขนมไส้ถั่วจ้า ขนมไส้ถั่วเฮ็ดเองนะ ขนมนี่นะ จังซี่ อันนี้สีเหลืองๆ คือมันเทศนะ มันเทศอันลูกไอ้หัวใหญ่ๆ ที่เป็นสีส้มๆ สีเหลืองๆ เนี่ย เอามาทำเนี่ย อร่อย เนี่ย ไม่ผิดหวัง 好好食啊呢個。呢個咧，我自己整嘅，拍片啊，播俾大家睇㗎啦，呢個好好食啊，呢個唔錯㗎啊，好好食啊呢個，好好味。好食。留返今晚俾屋企人食嘅啊。好啦，ขอดื่มกาแฟสักสองอึกก่อนเด้อ กี่โมงแล้ว 4 โมงแล้ว 4 โมงแล้วเด้อ 4 โมงแล้วเด้อ เดี๋ยวค่อยกินเสร็จค่อยจะไปอาบน้ำขัดกระดูกแล้ว 食完啦，沖涼㗎啦，沖涼拆骨。 นั่นแน่ จะลืมแล้ว นั่นแน่ จะลืมอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เนี่ย มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า สำหรับใครที่เข้ามาดูกบน้อยร้อยล้านนะคะ ขออวยพรให้ก่อนนะคะ สำหรับคนใครที่เข้ามาดูนะ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะ ให้นะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สำหรับกำลังใจนะคะ ที่ให้กบน้อยร้อยล้านนะคะ ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ร่ำให้รวย ขอให้มีความสุขตลอดไปจ้า สำหรับใครที่วันเกิด Happy Birthday นะคะ 啦，個人 <coughs> 入嚟睇啊，田雞仔啊，撳 like 啊，撳分享啊，撳訂閱咧，啊，多謝晒啦吓，啊，多多支持我啦吓，多謝大家。啊，特別啲人啊，生日嘅話咧啊，祝你生日快樂啦，Happy Birthday 啦，身體健康啦，學業進步啦，搵多啲錢啦，做生意啊，生意興隆啦吓，賺多啲錢啦，至緊要開開心心啊，大家好啦，飲杯啦。 ก็ได้เวลาก็จะไปแล้วนะคะ เอาไว้พบกันใหม่จ้ะพี่น้อง 啦，第日再見啦，大家啦，今日係咁多啦。今日走啦，沖涼拆骨啊， <laughs> ไปอาบน้ำขัดกระดูกก่อนจ้า ไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่จ้ะพี่น้อง แค่นี้นะจ้ะ บ๊ายบายจ้า 再見大家 บ๊ายบาย。